เริ่มต้นก็คือจากพื้นที่ที่อยู่ครับที่ที่เชียงใหม่เนี่ยครับตอนที่เรามาคือมันจะเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วมันมีลมพัดเย็นสบายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะมีที่นั่งสักที่หนึ่งที่แบบนั่งชมวิวหรือนั่งรับลมอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของ ของชิ้นงานชิ้นนี้ครับ งานชิ้นนี้เป็นงานไม้ครับแต่ว่าเราไม่มีไม้โซลิดชิ้นใหญ่ๆ มันจะเหมือนกับการแกะสลักไม้นี่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่างานไม้ชิ้นใหญ่ปัจจุบันนี้มันหายากเอ๊ะเราก็เลยคิดว่าไอ้วิธีการที่จะทำให้ไม้เนี่ยมันมันเป็นโซลิดได้ก็คือ ก็โดยการเอาไม้ชิ้นเล็กมาต่อกันให้ให้ให้เป็นโซลิดขึ้นมาแล้วก็แกะสลัก วิธีการที่เราเราทำเนี่ยเราเอาไม้ชิ้นเล็ก มาประกอบให้กลายเป็นไม้ชิ้นใหญ่แล้วแล้วก็คือประกอบให้ได้รูปทรงใกล้เคียง กับชิ้นงานที่เราต้องการก่อนแล้วก็ค่อยๆขัดทิ้งเพราะฉะนั้นการใช้ไม้ของเราก็จะประหยัดกว่าวิธีการดั้งเดิม
ต้องใช้ฝีมืออะไรพวกนี้ครับใจเย็น รายละเอียดเยอะกว่างานที่เคยทำมาต้นแบบออกมาก็สวยดีครับแล้วก็อยากเห็นของจริงๆว่าจะสวยแบบในแบบว่าครับ